ขอบคุณคลิปจาก เจ บี Big Poster ถ้าอ่านผิดก็บอก ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ วันวันหนึ่งอีกแล้ว เฮ้ยไปเร็วทุกคนพร้อมกันหรือยัง
เฮ้ยไปเลยไปเลยไปเลยรีบรีบรีบกันเลย
วันนี้เราจะไปบุกไอ้พวกนั้นนะเข้าใจกันไหม
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับไปเลยไปเลย
อืมอะไรวะ ลงไปดูข้างล่างกัน โอ้โห เยอรมันเต็มเลย โอ้ย เอ้ย
เอาเลยครับคนขับเอาเลยคร
สตาร์ทเครื่องเลัย
บเอาเลยเย้
เย้ ไปเลย
ฮู้เย้
เคลื่อนที่ไปเลยวู้เคลื่อนที่ไปเลย หลบอยู่ด้านหลังรถถังไว้ถ้าไม่อยากตายอ่ะเออ
ได้เลยครับพี่ได้เลยครับ กำลังซ่อมอยู่ครับจังหวะ
เร็วเร็วรีบซ่อมเครื่องด้วยเพื่อน
ได้เลยได้เลยมาแล้วเร็วๆเข้า
เฮ้ยยิงมาเลยเว้ยยิงมาเลยเว้ย
อืมไม่ไหวแล้วเออขอยิงเสริมนะครับอือหือ
เฮ้ยเล็งเออรำคาญว่ะปิดด้วย
เออเอ้ย
เฮ้ยลำคาญแล้วนะเว้ย
ยิงเลยยิงเลยยิงกันเลยเว้ยยิงยิงยิงเลยยิงเลยบอยยิง
ยิงเลยคอยกันเลยยิง
เย้ขอยิงเสริมนะครับขอยิงเสริมนะครับเออ เฮ้ยเฮ้ยแกถึงจะเดินไม่ได้ก็ยิงได้เฮ้ยช่วยยิงช่วยยิงแล้วเพื่อนช่วยยิงช่วยยิงเออ
เป็นไรเลยไหมครับเนี่ย
รอดไปครับเนี่ย เออยิงต่อเลย เออยิงต่อเลย
เอ้ยเอ้ย
จอดก่อน
เฮ้ยอะไรวะ
จอดทำไมล่ะครับเนี่ย ก็เลยไงอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ย ไม่เป็นไรเหรอนี่ ไปต่อเลยพวกไปต่อ
ไปต่อเลยเว้ยไปต่อ อย่าให้มันทำลายรถถังสุดที่รักของเราได้
โอ้โหเป็นไงบ้างเนี่ยสถานการณ์ เออยิงยิง เป็นไรบ้าง
จังหวะนี้แหละเราเข้าใกล้ฐานของศัตรูแล้ว
เฮ้ยไปเร็ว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 เย้
แล้วเอ้ยยิง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยิงเลยยิงเลย
อะไรกันวะเนี่ยโอ้ยเฮ้ยหนีดิเว้ยหนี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 
อะไรวะเฮ้ยหนีก่อนเว้ยหนีก่อนเอ้ย ยิงก่อนเออหืออ่า
อู้ไม่ตายหรอกจังหวะเนี้ย
เออเออเออ วิ่งเข้ามาเลยเพื่อนวิ่งเข้ามาเลย
อ่าถึงเวลาล้างแค้นแล้ว
ยิงแม่งเลยเออ ลงมาลงมาลงมาเร็วๆพวกพวกกูมา
เฮ้ยเร็วโว้ย
เฮ้ยมึงเคยทำอะไรกับกูไว้กูจำมึงได้เออ เออเออ
จังหวะนี้แหละทำลายเยอรมันให้หมด
เอ้ยยิงเลยยิงเลยเว้ยยิง เออ
ไอ้เหี้ยกูขับไม่ได้เออ
เออ
เฮ้ยแกเนี่ยเนาะ
พลาดเลยเป็นไง ทำผิดแค่ครั้งเดียว ฝึกฝึกทักษะไม่ต้องมาฝึกทักษะหรอกเออเอ้ยดันเลยเอ้ยเกือบโดนหัวกู เอ้ยเฮ้ยไปดีกว่า sniper มึงรู้ไหมว่ามึงทำพลาดเออ
ขี่ต่อเลยเพื่อน ระวังเอาไว้ให้ดีนะ
เฮ้ยไม่ทนไม่ไหวแล้วนะเว้ยปืนใหญ่ ปืนใหญ่แล้วครับยิงเลยยิงเป็นหน้ากระดาน
กำลังช่วยยิงอยู่ครับกำลังช่วยยิงอยู่
ยิง
ยิงเออเอ้ย
เออนี่ยิงเลย
เอ้ยแก
อ้า เอ้ยแกมาทำเพื่อนของเราไม่ได้นะเออ
กูจะยิง
ยิงมึงอ่ะมีปัญหาอะไรไหมรถถัง
กูแกงอ่ะ
เออ
เออเออ
รถถังจะพังอยู่แล้วเอ้ยยิง
ไม่เป็นไรเว้ย
เออ เออ เออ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 
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเราเหลือค่าค่าสุดท้าย
ตายแล้วเออเออ
ยิงเลยเว้ย
เออเออ เออเออ เฮ้ย
เชี่ยอะไรวะ
เออ